ปัดล้วงเข้าไป กาเบ้ากาเบ้าติด นู่นนู่นไม่ใช่ว่ะอุ้ย ไม่ใช่ว่ะ อุ้ย อยู่ไหมนะ
ไม่อยู่
หูกัดสะบัดหางอย่างสวยอะ
น่ะกล้าเปล่ากล้าเปล่า
กาเบ้ากาเบ้า
กล้าเปล่ากล้าเปล่า
บึกอืม เจ็ด อุ้ย บึก เจ็ด อุ้ย หลุดมือ โอ้ เอาอันนั้นปัดเอานิ้วโป้ช่วยหน่อยหน่อย หืมโมงก็ช่วยหน่อย หืมโมงกระเด็นเลยตามตามตาม เหยื่อกระเด็นเลย หืมอยู่ไหม โอ้กัดยากจังวะ กัดระแวงจัดเลยไม่อมอ่ะ
ตัวน้อยนะ หัว
เอาตัวน้อยก็ต้องเอา มีแต่ฝูงลูกปลานิลเต็มเลย หน้านี้มันเขียวอ่อนเกินมันไม่ชอบว่ามันชอบเขียวเข้มเหรอ นั่นอยู่นะ นั่นอยู่นะ จริงๆด้วยว่ะ เจแก้คันมามันกัดอ่ะ อีตัวนี้นำไปก่อนมันไม่กัดอ่ะ เฮ้ยมันชอบเขียวเข้มนี่ว่า หืม
โดนห่างไอ้โดน
โอ้โหโดน ตกไงท้องตกใส่พอดีเลยจักเขาให้ ตัวเล็กอ่ะ
เราก็พี่จะเจอเยอะ
อืม เบาเหลือเกิน หืม หืม หืมโอ้ย งับ
แค่นี้มันยังมีสองสองมิติกับสามมิติ
อืม
น่าจะ
สามมิติสิอืม
ก็หาไปเรื่อย
ไลน์ X Y มันออกมาเองเหรออัตโนมัติเหรอ
ไม่ x y ก็คือ เราก็วัดขนาดไปความยาวค่า x เท่าไหร่ ความสูงค่า y เท่าไหร่ จากสมมติจาก หัวเนี่ยจานจาก
เฮ้ย
จาก หัว
เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
จากหัวจากหัวไปท้ายเนี่ยความยาวมันเท่าไหร่แล้วก็ใส่ไป x ก็ยี่สิบ
อืม
y
นี่ถือคันจนปวดกล้ามแล้วเนี่ย หึ หึ ตัดย้ำ
ไปไหนก็ไม่รู้
นั่นอือหือคนละช่องเลย แต่ก็ไม่แน่มันตามออกมาอยู่
ขนาดกระโดดปุ๊บปุ๊บเลยด้วยอาจารย์
เออ อือหือ เอาไม่แพ้มันเอาไม่แพ้ แต่ดูการกระจายของน้ำมันไม่แน่เป็นไอโดอะ น้ำกระจายกว้างมากเลย แต่ป๊อปตัวใหญ่นะของพี่ <laughs> เป็นไอโดก็น่าจะไซส์สามสี่ขึ้นแน่ ป๊อปป๊อปมันตัวใหญ่มันยาวเฮ้ย อุ้ย ป๊อปป๊อปมันตัวใหญ่ มันยาว อุ้ย อุ้ยตามมาสะบัดหางด้วยนี่ อือ ตั้งแต่ทำมาไม่ได้สัมผัสปลาเลยเนี่ยบัดเบ็ดอันเนี้ย แสดงว่า หมานจัด <laughs> ไม่ได้ใช้อะไม่ใช่อะไรหรอกไม่มีปลาให้ตีอะ อือ อือจมไปแล้ว รอดไปได้ยังไงเนี่ย บอกแล้วอะ เขาก็บอกแล้วอะ ตาม ตาม บึกอือ เสร็จ อุ้ย บึก เสร็จ อุ้ย หลุดมือ หลุดมือ เกือบตกน้ำเลยพี่ใหญ่ด้วย ใหญ่วะ นึกว่าเล็กวะ เขาว่าละคันแม่งเกือบหลุดมือเลย เฮ้ย ไล่ตัดบุ๊บบุ๊บบุ๊บอย่างกับตัวเล็กอะ เล็กวะ
เออของผม
บุ๊บบุ๊บบุ๊บ
ของผมมันจะเล็กอยู่มันที่เลยนะ
งงเลย บุ๊บเข้าที่คันจะหลุดมือเลย บิดเบรกหมดด้วยฮะอ่ะจุ่ม อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ ตัดปากได้โอ้ ตกใจหมดคันจะหลุดมือ
ใช้เท่าไหร่วะ
สามอัพอะ หืม เดี๋ยวแก้แค้นให้ตา โอ้ โดนปลายขาป่ะตึกตักมั้งไหม เอาตามมาอุ้ยใหญ่ไหมนะ น้ำมวย อืม อืม ตกใจเลยอ่ะ นี่ตามมาอยู่ ไม่เอาแล้ว ตามมาข้างเรือนี่ไม่เอาแล้ว โอ้ยไซส์นี้มันมากัดตอนนี้เองอะ
อุ้ย ยาวมากขึ้นไป
มันไม่ดึงกระชากลงไปเลยวะ อุ้ยมันเพิ่งสดอ่ะ มันสดอยู่มันก็เพิ่งน้ำขึ้นนี่แหละ แล้วน้ำมันเพิ่งเริ่มลงไง อยากจะชิดลิ่งหรือมันตีออกมาก็ตอไงออกมาตรงกลางดีกว่าอะไรเงี้ยตัดล้วงเข้าไป กาเบ้ากาเบ้าติด <laughs> นู่นๆไม่ใช่ว่ะอุ้ย ไม่ใช่ว่ะ อุ้ย อยู่ไหมนะ หูกัดสะบัดหางอย่างสวยอะ
กล้าเปล่ากล้าเปล่า
กาเบ้ากาเบ้า
กล้าเปล่ากล้าเปล่า
กูไม่กล้า <laughs> กล้าก็ได้วะ ปัจจักเข้าไปอยู่แน่เจอบัตเบดนี่นะ หูกัดสะบัดหางอย่างสวยอะบุบ
ไม่อยู่
ไม่ซ้ำว่ะ
โดนแหละ
เชี่ยหมายแตก
โดนแต่ไม่อยู่
เรือมาใกล้พอดี ไม่ซ้ำแล้วตกใจเรือ หึ อุ้ยอุ้ย คาบขาอยู่ ลุมลุมลุม ลุม โอ้โหโดนโดนดิ งัดงัดไม่ขึ้น
โอ้โห
หมายแตก <laughs> เอ้ากัดแล้วอยากไม่ได้อย่างเงี้ยเออ หึ หึ เสร็จสิครับ เสร็จสิครับ ตกใจหมดเลยไม่ทันได้ดูเลยพลาดทุกไปเลย โอ้มันเข้าไปก็เสร็จสิครับ โอ้ เจ วาย เบส โอ้โหโดดโดดจะโดดขึ้นเรือ โอ้โห